คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้ารู้ในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิมนะคะทุกคนจำกันได้หรือเปล่าแอชูก้าโชว์เกลือนะช่วงเนี้ยฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาพบกันกับน้องเนยคนเคย คนเคยรักกันเนาะเมื่อก่อนเคยแตกแต่ตอนนี้กลับมาซบที่ของน้องเนยนะว่าวันนี้น้องเนยจะจ่ายหรือเปล่านะทุกคน มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนนะคะ ขอดูแบบ คร่าวๆเลยแล้วกันเนาะ scatter ตามนี้นะคะใส่รางวัลเป็นน้องเนยนะคะ ตัวแพงสุดจะเป็นตัว ขวดวิสกี้เนาะมีแก้ววิสกี้มีแก้วค็อกเทลสัญลักษณ์ต่างๆ ตามนี้นะคะวันนี้จะจิบเบากับน้องเนยสักหน่อย scatter สี่ตัวนะคะหมุนฟรีสิบรอบนะจ๊ะซื้อได้ด้วยนะจ๊ะเกมนี้ เสียงอาจจะจะไม่ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมอาจเป็นเพราะแอดติดรีนะคะ ตอนนี้ใส่รีเทนเนอร์นะพูดไม่ค่อยชัดต้องขออภัยนะคะมาเริ่มต้น bet ต่ำๆล้างเกลือกันก่อนนะคะว่าที่ bet สิบแล้วกันเนาะ ขอสักอ่ะสามสิบหมุนแล้วกัน ว่าอะไรก็ไปจ้ะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะทุกคน วันนี้ส่งดีหรือเปล่าส่งดี พี จี จัดให้หรือเปล่ามารอลุ้นกัน แต่ช่วงนี้จูก้าโชว์เกลือตลอดเลยอะทุกคนเวลาอัดคลิปที่ไรมันเกลือตลอดอะ จริงๆวันนี้เพิ่งแตกมานะคะ ช่วงเวลาที่ไม่ได้อัดคลิปนะ แจกจากคาวบอยมานะคะ แต่ว่า พอเรามาอัดคลิปนี่มันจะแตกให้เราหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน จะไหลไหมคืนนี้ คืนนี้เราจะจิบเบากับน้องเนยคืนนี้จะยาวหรือเปล่า ถ้าไม่ยาวเราอาจจะเศร้าเลยนะพักยกเลยนะเลิกคบกันเลยนะน้องเนย ช่วงนี้ที่บ้านของทุกคนอากาศเป็นยังไงบ้างคะหนาวหรือยัง ช่วงนี้จูก้าแบบโอ้ บรรยากาศไม่บ้านแอดมันก็เริ่มหนาวแล้วนะ คุณเป็นไงบ้างเอาหมดไปอย่างรวดเร็ว bet สิบไม่มีจ่ายเลยนะ สักหน่อย bet ยี่สิบกันสามที่หมุนจ้ะไป ถ้าวันนี้เราเป็นสายแบบปั่นอย่างเดียวมันจะได้มันจะมีโอกาสได้ดู scatter สักรอบไหมนะ ไปสามสิบสิ ทุกคนคอมเมนต์ขอเกมเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวแอดมาจัดตามคำขอนะ วันนี้จะปังหรือจะแป๊ก ขอให้ปังสักทีได้ไหม ช่วงนี้กินเกลือเหลือเกินถึงกับต้องตรวจไตเลยนะทุกคนถึงกับสงสารชูก้าเลยทีเดียวนะ ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะขอเกมเข้ามาชูก้าก็ดีใจเป็นกำลังใจให้กันเนาะ โอ้ผ่านมาจะเท่าไหร่แล้วเนี่ยเก้าสิบหมุนแล้วไหม น้องไม่จ่ายเลยนะ วันนี้ต้องมาหมื่นกว่าๆนะทุกคนวันนี้จะ ปังหรือจะแป๊กถ้าเบ็ดยี่สิบไม่มาเราน่าจะต้องซื้อแล้วไหม พยายามอดใจไม่ให้แบบเออแอชูก้าเลิกซื้อได้ไหมแต่ทำไม่ได้นะทุกคน <laughs> อยากให้ทุกคนเห็นฟีเจอร์ด้วยแล้วก็เป็นคนแบบเฮ้ยใจร้อนนิดนึง โอ้โหเงียบสงบ เงียบสงบงั้นก็ซื้อเลยแล้วกันพันห้าพี่ว่าไงคะคืนนี้น้องเนย ให้ติปน้องเนยไปแล้วพันห้าหวังว่าน้องจะให้เราคืนมาบ้างนะ อือหือ อ้าวดอกนี้สวยหรือเปล่า เอาเอาอย่าว่าวอย่างนี้สิเกม อ้าวเหลือหนึ่งหมุนสุดท้าย หนึ่งหมุนสุดท้ายที่ให้เราวิได้คูณสี่เบาๆเลยนะ คูณสี่ไหลต่อไหมสวย ไม่มีตัวจ่ายหรือเปล่าได้เคขอค็อกเทลแถวหนึ่ง ค็อกเทลไม่ลงแล้วคืนนี้พี่จะเมาไหมเนี่ย สิบสองหมุนลุ้นกันต่อพันห้าใจมาแปดร้อยอ่ะทุกคนโอ้โหให้ทิปน้องเนยไปเบาๆ เอาเป็ดขึ้นเลยแล้วขอปั่นสักสิบหมุนก่อน ดูเชิงเกม ว่าน้องจะหล่อนไหมเอาไม่ใช่ว่าน้องจะจ่ายหรือเปล่า โอ้โห อย่าบอกไม่จ่ายนะน้องเนย น้องเนยคนเคย คนเคยคุยกันนะเนาะ ไม่กล้าผวนแบบแบดโอนะน้องเนยคนเคยเลียก็ไม่ใช่เนาะ อ้าวจบไปอย่างรวดเร็ว สองพันสองร้อยห้าสิบ มา ไม้นี้ซื้อซ้ำอีกสักทีนะ หวังว่าน้องจะจ่ายนะจ๊ะ จะแจกเรามาบ้างเนาะ เพราะว่าช่วงนี้แบบ ช่วงนี้เราแบบไม่ได้เข้ามาหาน้องเนยนานแล้วนะ วายสวยๆ อ้าวสิบสวยค่ะ อู้ค็อกเทลเดี๋ยวหนึ่ง อืมเต็มกระดานบานไทยได้คูณสี่ อู้เบาจัด หนึ่งหนึ่งห้าสองเท่านั้นเอง โอ้โห กำลังกึ่มๆแล้ว ตอนนี้กึ่มๆแล้ว ไหลต่อสิเธอ โอ้โห ยังเบาอยู่ดี ขออนุญาตกระชากหัวน้องมาตบหนึ่งที หนึ่งสี่หกหนึ่งค่ะ สวย ยัง ยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพแอจูก้า สองพันสองร้อยห้าสิบที่ซื้อไปต้องจ่ายมานะ เหลือๆหน่อยนะ เมาแล้วตอนนี้น้องเนยกำลังเมาแล้วกำลังกึ่มๆ ยอมจ่ายให้เรามาบ้างก็ยังดี โอเคสวยได้ค็อกเทลมาขอแถวหลังหน่อยได้ไหม เจเต็มกระดานได้มาร้อยเก้าสิบสองช่างเบาจัด คูณสิบแปด อุ้ยไว้ โอ้โหค่ะน้องค็อกเทลเขียว ถ้าค็อกเทลสีเขียวแถวที่สองมาคือบึ้มบ้ามแน่นอน ซ้ายสิบ โอ้ขอวิสกี้ โอ้วิสกี้ไม่ลง อ่าอย่าเจสวยค่ะสิบหน่อย โอ้โหไม่ไหลต่ออย่างนี้ไม่ได้นะ เอาสิ เอาละสิ เอาละสิ อู้เธอ เจหน่อย อืมติดต่อก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ เอาเธอหนึ่งหมุนสุดท้ายไม่จ่ายหรอ โอ้โห ขนาดน้องเนยขณะนี้น้องเนยกำลังกึ่มๆน้องเนยจ่ายให้เรามาสองร้อยกว่าเท่านั้นทุกคน โอ้โห ซื้อสองพันสองร้อยห้าสิบ จ่ายมาสองพันห้า สีไปต่อเลยสิพ่อซันนี่เราไม่หยองอยู่แล้ว เราไม่หยองเราซื้อต่อซื้อซ้ำ มา สิบหมุนลุ้นกันต่อ ตรงนี้ต้องเมาแล้วน้องเนยกึ่มๆจ่ายมาให้ประมาณสองร้อยกว่าละโอ้โหไวสวย คูณหก คูณหกแล้วไหลต่อได้ไหมโอ้โหไม่มา เจ็ดหมุน เจ็ดหมุนหกหมุน โอ้อะไรกันเนี่ยเนี่ย ช่วงแรกจะก็อาจจะเงียบสักนิดนึงขอไปนะ มาตอนนี้ไหลสวยๆหน่อย เอาเกม ทำไมเธอใจร้ายกับเราน้องเลยอ่ะ โอ้เราอุตส่าห์ให้ทิปน้องเนยนะ น้องเนยอย่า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 ทำแบบนี้ โอ้โหไม่จ่ายจริงเหรอ นี่ย้ำไม้ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะ ได้วิสกี้เมายังน้องเนยยังไม่เมาขอเจเดลสามได้อยู่อ้าวเปลี่ยนเป็นไว้อย่างนี้สวยๆตรงนี้คูณแปดสี่ร้อยแปดสิบต้องมี เอ โอ้โห เอไม่ลง ถึงหมุนสุดท้ายจริงๆแล้วน้องต้องจ่ายเราหน่อยเธอเกมโอ้โหจบแล้ว สองพันสองร้อยเก้าสิบสองโอ้ย ซื้อไปสามพันเจ็ดขออนุญาตสาม ไม้นี้ต้องจ่ายสินะถ้าน้องไม้นี้ไม่จ่าย เราน่าจะแยกย้าย ไปตรวจไตตรวจตับกันนะทุกคนโอ้โหช่วงนี้ทำไมแอชูก้าโชว์เกลือขนาดนี้เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม้นี้เท่าไหร่พันสามร้อยแปดสิบเอาสวยเจ็ดหมุนรุ่นกันต่อ คาดหวังว่าจะกำไรกันไปแต่จะได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่แนะนำไม่ทำตามจัดทำเพื่อความบันเทิงนะคะที่รัก คอมเมนต์ขอเกมเข้ามาได้แต่แอนมาจะตามคำบอกนะคะอาจจะแบบ แต่ชุดกลางก็ทุนน้อยอยู่นะเอาจริงๆมันเกลือนะช่วงนี้แต่ แอนลองไปปั่นแบบ ทุนหนึ่งร้อยทุนห้าร้อยแล้วอะ มันคลิปไม่ถึงสิบนาทีอะทุกคนประมาณหนึ่งนาทีกว่าหมดแล้วไอ้ชูก้า ทนไม่ไหว อือหือ ไหลต่อทีเจสวยๆคูณแปดอุ้ยบึ้มบึ้มหน่อยได้ไหม ที่บอกว่าพีจีไม่จ่ายให้เรานะแบบทุนน้อยก็เลยแบบเออไม่จ่ายให้หรอก พีจีบอก น้องเนยคนเคยเรียกใครเอาไม่ใช่เคยเป็นเลขานะ โอ้ไม้นี้ก็ขาดทุนนะซื้อย้ำไปแล้วหลายไม้เลยเนี่ยทำไมน้องใจร้ายแอจูก้านะนี่เพราะว่าหมื่นกว่านะคะหมดไปประมาณสามพัน สามพันหน่อยๆ ไม่แนะนำไม่ทำทำจะทำเพื่อความบันเทิงสู้มาสิบนาทีแล้วหนีเลยแล้วกันนะจ๊ะไม่แนะนำไม่ทำตามเหมือนเดิมนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้แอจูก้าด้วยขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านทุกคนนะคะไปแล้วบุยบุยสวัสดีค่ะ